No
ออก้า
Hello darkness, my old friend.
เส้นเส้นเอาเร็วเออเร็ว เร็ว
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็ว เร็ว แชมป์ของเราในวันนี้ก็คือ โอ้มาได้ สี่อนะฮะ อี พี นี้บอกเลยว่าเป็น อี พี ที่ต่อจาก อี พี ที่แล้ว อี พี ที่แล้วนี่มันมากนั่นก็คือ A E I O U จบไปแล้ว อี พี นี้ฮะ Active ที่บ้านกับไมโลเราจะบอกเลยว่า อี พี นี้พลาดไม่ได้เพราะเป็น อี พี ที่สนุกมากๆ
เกมนี้นะคะเรายังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยแต่เป็นเกมที่ง่ายๆเล่นกันในครอบครัวได้เล่นกันในบ้านได้นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเด็กๆหยุดเล่นจาก iPad และโทรศัพท์มาออกกำลังกายใช้แรงกับครอบครัวเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นเกมอะไร
และที่สำคัญนะฮะเกมนี้จะเป็นเกมที่ทำให้พวกเราเนี่ยใกล้ชิดกันแบบ มากทีเดียวพวกเราทุกคนพร้อมไหม เอาละฮะ
พร้อมยังไงเนี่ยนอนซะขนาดนี้
เอาละกติกานะฮะเราจะให้ทุกคนใส่ถุงเท้าแค่ข้างเดียว
เฮ้ย มาเล่นเกมแย่งถุงเท้ากัน
ดึงแย่งถุงเท้าให้ออกห้ามหนีออกนอกเส้นมือจะออกขนาดไหนร่างกายชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งต้องอยู่ในนี้แต่ถ้าใครออกไปทั้งตัวคนนั้นแพ้นี่ต้องบอกเลยทุกคนสามารถเอาไปเล่นที่บ้านได้นะเพราะว่าขอให้ที่บ้านมีพื้นที่ประมาณแค่นี้เอง
แค่นี้เอง
เอาสกอตเทปนะฮะมาแปะกลางไว้หรือถ้าไม่ใช้สกอตเทปเราก็ใช้สายสิญจน์ก็ได้นะฮะ สายสิญจน์นะ no no what why why no
ออก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เห็นไหม
เป็นยังไงมาดูเลย
เราแย่งถุงเท้าเพื่อเอาไปทำอะไรรู้ไหม
เอาไปทำซุป
เอาไปเอาไปกิน
เอาไปทำซุป เอาถุงเท้าไปกินไว้
เอาไปทางโอเลี้ยง
ว้า เอาถุงเท้าไปทำโอเลี้ยงบ้า บ้าเหรอ
แม่กินบ่อยๆไงชมจัง
ขา
ฮาน่า
ทำ
เอาถุงเอาถุงเท้าเอาไปเอาไปถูกับดินแล้วก็เอามาหยิบให้เอาเอามา
เออพอแล้วไป
เออไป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 
แค่นี้ไปไปไป
อ่ะรอรอ
อ่ะอ่ะ
เริ่ม
เอาละฮะท่านผู้ชมครับ พร้อมยังฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับนักกีฬาของเรา
พร้อม
อ๋อ กติกาคือต้องถอดถุงเท้าข้างหนึ่งอ่ะ
จะลอกเท้ามันด้วยนะ
พร้อม อ่ะ
อายเลยอะ
เอาถุงเท้าออกแฟร์ๆ ใช่
ไปมาร์คเท้า
อ้าว เกสเป็นคนให้สัญญาณว่าเริ่มนะ
พร้อม
หนึ่งสองเริ่ม
Hello, darkness, my old friend.
ใครคิดเกมวะ
เอ้ยเอ้ยอ้าว
ได้ก่อนค่ะได้ก่อนวะ
อ้าวเราจะถือ คำตัดสินของกรรมการเป็นที่ที่สุดใครเป็นฝ่ายชนะ
เจ๊
ออเกสแม่เป็นคนจับก่อน
นี่ฉันมีกล้องเป็นพยาน
โอเคแม่เป็นฝ่ายชนะ เราอย่างนี้เราจะเอาคนชนะของแต่ละคู่อ่ะ
หลอกหลอกหลอกล่อเด็ก
แล้วเดี๋ยวมาแข่งกันหาแชมป์โอเคไหมโอน้อยออกก่อนสี่คนนี้ใครจะแข่งกับใครท้ายโอน้อยออก
โอ้น้อ ยออก อ่า
อ่า นี่แข่งกับนี่นู่นแข่งกับนู่น
นี่คู่นี้ อ่ะผู้หญิงก่อนผู้หญิงก่อน
อ่ะพร้อมอ่ะผู้หญิงก่อน พี่ออตัวใหญ่ต้องต่อให้น้องออเกต้องใส่ถูกสองข้างพี่ออข้างเดียวอ่าอ่าใส่อ่าโอเค
อ้าว
อ้าวโอ้ก็ยื่นมือมาทำไมเราแหม
เออ
เอาพร้อมยังกูดออกหนึ่งสองสามเริ่ม
กูดออก สองสามเริ่มเร็ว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 เออเร็วหยอกเส้นหยอกเส้น
เร็วเร็วเร็วเออเออเออเฮ้ยเกสเก่งเว้ยเกสเก่งเว้ย
หยอกเส้นหยอกเส้น
เร็ว
เอาเร็วเอาเร็วหมุนหมุนรอบหมุนรอบเออเออเร็ว
เออเออ มือระวังอย่าเออ
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เออเหลืออีกข้างนึงเร็วเหลืออีกข้างนึงเร็วเออเก่งมากเก่งมากเกส
ข้างเก็บแล้วเก็บเก็บ เก็บ เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยมันไว้มันไว้
เดินเดินเอาเอา
เออ
เร็ว
เร็ว
เร็วเร็วหมุนหมุนหมุน
ถอดเขาด้วยถอดเขาด้วยเกสถอดเขาเร็วเกสถอดเขาเร็ว
เร็ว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  ไปหาเร็วไปหาเร็วไปหาเร็ว เร็ว เกดเอาข้างพี่ออกข้างนี้เร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เร็ว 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 อ่า
โอเค
เก่งมาก
ปรบมือให้เกสหน่อย
ตบมือให้เกดค่ะ แล้วตบ
แล้วต่อไปกู๊ดกับเกส
ผู้ชายมา หนึ่ง สองสามเริ่มเออเร็วเร็วเร็วโอ้ยกูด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 เร็ว
เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
เร็ว เร็ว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 
เร็ว เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เร็วกูดกูด
เฮ้ยเร็ว
กัน เร็วเร็วเร็ว
เออกูดกูด
กูดเอื้อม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 พี่กูดเอื้อม
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วอย่าออกตัวอย่าออกข้างนอก
เร็ว ยังยังมือยังอยู่มือยังอยู่มือยังอยู่มือได้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมือเป็นไร กดขาเก็บขาเก็บขา
อ่า
เอ
ต่อไป
อ
อ่าทีนี้ต่อไป
ไม่ต้องก ได้แล้วแหละเหนื่อยเหนื่อย
อ่ะอย่างนี้
กูหลบลูก
โอ้นี่อย่างนี้เอาแฟร์ๆนะ โอโอนให้ออกสามคนใครออกก็ออกไปแล้วก็แล้วก็ไปชิงแชมป์รอชิงแชมป์โอน้อย
ออกเลยอะ โอเค โอ้น้อยออกโอ้น้อยออก
ออก อ่าจูนแข่งกับออกัส
ออกก็รอชิงแชมป์
ใช่ออก้ารอชิงแชมป์โอ้โห
เฮ้ย
ง่ายอ่ะ พร้อมทุกคนเชียร์นะพร้อมนะหนึ่งสองสามเริ่ม เร็วดิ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  เร็วเร็วเร็ว เร็วดิเร็วดิ
เวลาเล่นเกมไม่มีความว่าแม่กับลูกลูก
โอ้โหโคตรกระจอกเลยอ่ะ
แล้วไงต่อ
อ่ะต่อไปแข่งกับออก้า
โอ๊ยเหนื่อย
เอาแล้วหนึ่งสองสามเริ่ม เร็วเร็วเร็วเออเออ
มา
อ่ะพร้อมเริ่มต่อ
ขอให้หรอก
และคนที่ชนะคือออก้า แชมป์ของเราในวันนี้ก็คือออก้า โอเคโอ้โห นี่ นี่เก่งเพราะไมโลเลยเนี่ยเกมเกมนี้ถือว่าเป็นเกมสนุกมากนะฮะและที่สำคัญทำให้
ยา
เหลืออีกเกมหนึ่ง
ครอบครัวเราเนี่ย ได้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันนะฮะอันนี้เราสนับสนุนให้ครอบครัวเนี่ยสัมผัสกันรักกันกอดกันอบอุ่นนะฮะมันจะเกิดขึ้นในบ้านของครอบครัวเราได้นะครับอ่าเป็นยังไงแม่จูนมีอะไรจะพูดไหม
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ฮะ
เหนื่อยลูกเราแรงเยอะมากเลยอ่ะ
อ่าฮะ
ลูกเราแข็งแรงนะ
อ่า
มันต้องแข็งแรงมาจากกระดูกข้างในเลยนะเนี่ยนี่ก็คือ
ฮะและนี่ก็คือ
Active ที่บ้านกับไมโล
นะฮะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะว่า อีพี
มีอีกมีอีกหลาย
ต่อไปของเรา
อี พี มาก
จะเล่นเกมอะไรกันต่อนะฮะสนุกสนุกในบ้านแบบนี้นะฮะใครชอบเล่นกันพ่อแม่ลูกเล่นกันญาติพี่น้องพี่ป้าน้าอาสามารถเล่นกันเหมือนกับที่พวกเราเล่นได้นะฮะแล้ววันนี้ลาไปก่อนใครชอบ
ตายา และถ้าชอบ อี พี แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ
โอเควันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ไหน
ค่
ะ
แม่บอกว่ามีแกะดำตา
ะ